Fallout ในโหมด Survival ก็คือโหมดที่ยากที่สุดในเกม ในเกมโหมดนี้ เราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนออกไปข้างนอกบ้านเราเนี่ยอยู่ตลอดเลย เพราะน้ำหนักที่เราแบกได้จะลดลงเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ได้ยินไม่ผิดลดลงเกือบครึ่ง และกระสุนก็มีน้ำหนักแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนชอบเก็บของเก็บไอเทม material ต่างๆ อะไร craft ได้ craft เลยนะครับ จะช่วยลดน้ำหนักได้เยอะมาก และนอกจากนี้ตัวละครในเกมของเรา ก็ยังจะคงหิวน้ำแล้วก็หิวเนื้อ การวิ่งล่ากวางกับวัวเนี่ย หลายๆ คนอาจจะไม่เคยทำมาก่อน แต่เราจะได้ทำในโหมดเนี่ยเป็นเรื่องปกติอย่างแน่นอน แล้วมันจำเป็นสักแค่ไหน คือถ้าเพื่อนๆ ปล่อยให้ตัวละครของเรานั้นหิว จะทำให้ stat เนี่ยร่วงเร็วมาก ต้องมาลุ้นอีกด้วยนะครับ ว่าจะป่วยหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่จากแค่น้ำที่กินตามทาง หรือเนื้อที่ไม่ได้ปรุงสุก อาการป่วยไข้เนี่ยมาจากทั้งแมลง จากการโดนตี จากการนอนไม่พอ และอีกหลายๆ อย่างเลยครับ ฉะนั้นหากเราเตรียมตัวมาดี พกยาที่จำเป็น หรือมีแผนการเดินทางที่อย่างน้อยก็รู้ว่าด็อกเตอร์อยู่ที่เมืองไหนบ้าง หากป่วยก็จะได้รีบรักษาทัน เพราะบางโรคนี่กระทบต่อ gameplay มากๆ ซึ่งทั้งหมดที่ฟังมาเนี้ยมันอาจจะฟังดูยากนะครับ แต่มันกลับทำให้เรารู้สึกว่า เวลาเราเล่น Fallout มันได้ความรู้สึกที่ intense มากขึ้น มันรู้สึกเป็นเกมที่เราต้องเอาชีวิตรอด จาก World Setup ของเกมอะที่ผู้พัฒนาได้สร้างมา แบบนี้แหละมันถึงจะตอบโจทย์ คือเราไม่ได้หมายความว่าเล่นโหมด Easy Normal หรือ Hard มันไม่ดีนะครับ แต่หมายความว่าหากใครที่รู้สึกว่าเล่นระดับอื่นแล้วไปเรื่อยๆ มันรู้สึกง่ายเกินไป ยืนแทงให้มอนตีก็ไม่ตายสักที อยากจะลองแนะนำให้มาลองเล่นโหมด Survival กันดูสักครั้ง ซึ่งนอกเหนือจากความรู้สึกและความอินที่เพิ่มมากขึ้น มันยังทำให้เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยน perspective ที่มีต่อเกมไปเป็นอย่างมาก ในการที่เราเจออะไรจะวิ่งเข้าไปชาร์จ วิ่งเข้าไปบวก มันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นอีกแล้ว ถ้าเราไม่ได้มั่นใจจนมากพอ ยิ่งถ้าหากไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวข้างหน้าเราจะต้องไปเจอกับอะไร ย่องได้ย่อง มีปืนก็ยิงยิงไปเหอะ แล้วทำไมต้องระวังขนาดนี้ เพราะเนื่องจากตัวเกมไม่สามารถ Quick Save ได้ เราจะทำการเซฟได้ก็ต่อเมื่อไปนอนเท่านั้น ระทึกยังไม่พอนะครับ map อันกว้างใหญ่ของโลก Fallout เนี่ย ในโหมด Survival ยังไม่สามารถ Fast Travel ได้เหมือนระดับความยากอื่นๆอีกด้วย จี๊ดใจ เราได้เดินสำรวจมากขึ้น ได้ Survival มากขึ้น ได้กลายเป็น Survivor มากยิ่งขึ้น บางทีได้เจอไอเทมใหม่ เจอศัตรูใหม่ เจอ building เจอ dungeon ใหม่ๆ มากกว่าตอนที่เล่นโหมดปกติ แต่เกมก็ยังไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น เมื่อเรา progress เนื้อเรื่องไปจนถึงสักหน่อยแล้ว ไม่ได้ไกลมากหรอกครับ เราจะได้ระเบิดของหน่วย Brotherhood of Steel มันจะเป็นเหมือน mini fast travel ให้เรา โดยการปาระเบิดควันออกไปเพื่อเรียกยานมารับ และ mark จุดหมายที่เราต้องการจะไป ก็ต้องยืนรอสักหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ ช่วยได้เยอะ แต่ระเบิดก็ค่อนข้างหายากเล็กน้อย มีขายบางทีก็น้อยบ้างเยอะบ้าง ก็ต้องขยันหาไปซื้อหน่อย เพราะปริมาณไม่ได้หาได้ทั่วไปนะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ ก็มีอย่างเช่น monster จะตีเราแรงขึ้น 2 เท่า หรือ 200%แต่ตัวละครเราก็ไม่ได้น้อยหน้า เพราะเราก็ตี monster แรงขึ้นประมาณ 50%แต่เกมก็ยังให้ perk อย่างอะดรีนาลีนมาอีก ซึ่งการฆ่าศัตรู 5 ตัว damage เราจะเพิ่มขึ้น 5%สูงสุดถึง 50%แต่จะหายไปเมื่อทำการนอน ใจร้ายมากๆ รวมถึงค่าประสบการณ์ที่เราได้ก็จะคูณ 2 อีกด้วย ซึ่งไม่แปลกใจที่เราจะตีมอนแล้วมันตายไว หรือเลเวลขึ้นไวกว่าปกติ แต่ในทางกลับกัน เราก็สามารถโดน monster one hit kill ได้ง่ายๆ เช่นเดียวกัน ซึ่งที่ได้กล่าวไปทั้งหมด มันไม่ใช่ข้อเสียแต่อย่างใด ในช่วงแรกมันอาจทำให้เรารำคาญ ทั้งเรื่อง Fast Travel ก็ไม่มี อาหารก็ต้องเตรียม น้ำหนักที่ใช้ก็น้อยเสียเหลือเกิน แต่อย่างที่ผมว่า การเล่นใน Survival Mode มันได้เปลี่ยนมุมมอง และเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราให้แตกต่างกันออกไป ให้ความรู้สึกตื่นเต้น หลาย ๆ อย่างมันดู make sense ขึ้น ทำให้การกลับมาเล่นใหม่อีกรอบ มันรู้สึกสนุกและยังอินมากกว่าเดิม ใครที่ชอบความท้าทายก็อยากให้ลอง Survival Mode ดูสักครั้ง แล้วเพื่อนๆอาจจะติดใจ แต่ใครหากไม่ได้มีเวลามาก ก็อาจจะแนะนำโหมดทั่วไป ความสนุกในการเล่นต้องมาก่อน ใครที่เคยเล่น Fallout 4 ในโหมด Survival ไปแล้วบ้าง แลกเปลี่ยนกันได้ตลอดนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำ gameplay ในโหมด Survival ว่าใน 1 วันเราต้องไปเจออะไรมาบ้าง มาให้ดูกันสั้นๆ ซึ่งชีวิตมันก็จะมีประมาณนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Nice.
Sorry, General. You're out of our range.
I followed the distress beacons left by your team.
End of the line!